ตามมาเลย
แซ่บบ่ล่ะปอ
เดี๋ยวมาท่านในซิมกำลังจะซิม สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกันกับลูกยายคา Family ด้อจ้า มื้อนี้เฮาจะพามาเที่ยวร้านกาแฟเด้อจ้า เปิดใหม่กำลังเปิดเมื่อวานเด้อจ้า มื้อนี้เฮาจะพามาชมร้านกาแฟกัน ไปตามไปเบิ่งกันเลยจ้า ตามเฮามาเลย ไร่พ่อจันทร์เด้อจ้า ตามเฮามาเบิ่งกันเลยจ้า ตามมาเลย ตามมาเลยจ้า ไม่มาตรงจุดตามมาเลย นี่เปิด
มาค่ะมาปอ
จ้า ตามมาเลย
ลูกขับเรียกข้าหรือยังอะลูก
ยายหนุ่ยสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะถ่ายไล่บ่ไล่สดบ่นี่
มา ไม่ได้ไลฟ์สดถ่ายวิดีโอเดี๋ยวจะไปลง youtube
อ๋อ
โอเคสวัสดีจ้า มีเมนูอย่างแรกเนี่ย
สวัสดีค่ะ มีเมนูให้เลือกหลายอย่างอยู่จ้ะมีเมนูให้เบิ่งปอ
มีเมนู
มีกาแฟเย็นกาแฟร้อนกับน้ำ
นี่แม่กินยัง
ต่างๆ
แม่กินยัง
เอสเปรสโซเย็น
เอสเปรสโซ่เย็น
เอสเปรสโซ่เย็น
เดี๋ยวมึง
รอแป๊บนะคะ
เดี๋ยวของขอไม่กินอะไรเนาะ
มือใหม่อยู่ค่ะก็เลยแบบซาๆแน่
ได้จ้าก็เป็นอย่าง
เอสเปรสโซ่เย็น
ชาเขียวเย็น
ชาเขียวเย็น
จ้ะ ขอชาเขียวเย็นมีแต่เมนูน้ำมันบ่ใหญ่
แม่นจ้ะเพราะว่าอยู่หน่วยให้กำลังให้แม่ครัวมันกลับมาแหม กลับมาจะอยู่คนบ้านเฮานี่ล่ะแต่ว่ามาทางพายเขากักตัวกักอีหยังเรียบร้อยแล้วก็จังสิอั่นมีเมนูยำยำกินนำแล้วก็
อืม อ๋อ
สิเอาเหล้าเบียร์ลงจั่งซี้นะปอแต่ว่ามันก็รอให้เรื่องโควิดอันนี้นำเพราะว่าสิ
อ๋อจ้า
เปิดปุบปับปุบปับย้านเพิ่นว่า
จ้าจ้า
เขาท่าอยู่ได้อล่ะเนาะ จังว่าบรรยากาศดีมากเลย จังว่าให้ปอโปรโมทให้แหน่เด้อปอพาหมู่มาแหน่เด้อ มื้อนั้นบอกพี่บานพี่บานว่าอั่นโอ้ยงานยุ่งงานยุ่งว่าซั่น
ชาเขียวมาแล้วจ้าทุกคน
แซ่บบ่ล่ะปอ
เดี๋ยวมาท่านในชิมกำลังจะชิม
นี่ได้เพราะว่าเอื้อยนี่กำลังหัดเฮ็ดหัดหยัง
อืม ดีแล้วเอี้ยบ่หวาน เพราะว่าอันปอบ่ชอบหวาน
อืม
แต่ว่าถ้าคนมักหวานเขาอาจสิอาจสิหวานกว่านี้แต่ว่าปอชอบแบบนี้แหละ
อืม
อืม ไร่พ่อจันทร์นะจ๊ะ อยู่ห่างจากบ้านเฮาพอกิโลหนึ่งบ่ แม่ ประมาณกิโลหนึ่งจ้ะ ของยายค่ะเอสเปรสโซ่เย็นนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาซิมกัน เดี๋ยวเฮาสิ พาไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆเด้อจ้ะ เดี๋ยวกินก่อนเดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆนะจ๊ะเนาะ สวัสดีครับ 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 เอ้า เรียนนี้ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับผม ซื้อยังครับ ซื้อยังครับ
เปปเปอร์ครับ
ซื้อยังก่อน
เปปเปอร์
เปปเปอร์ อ๋อ เปปเปอร์จ้าจ้าเป็นลูกเจ้าของร้าน เป็นบรรยากาศรอบๆ บรรยากาศรอบๆจ้าจ้า บรรยากาศรอบๆ หมุน
มันจะมีเวอร์ชันสองเวอร์ชันสามออกมาอยู่
จ้าจ้าผมเป็นหยัง
ครับ
เดี๋ยวมาอุดหนุนกันเรื่อยๆ
ครับครับ ไปแต่งไปงบกันหน่อย
ร้านกำลังเปิดมื้อวานนะจ๊ะเพิ่นแต่งร้านไปนำเปิดไปนำนะจ๊ะ ขยายไปเรื่อยๆ อันนี้อ้ายสิเฮ็ดหม้องวนรถออกติหรือว่าจั่งใด ทางนี่
จริงๆตัวนี้จะเป็นร้านจอดรถนะ
อ๋อลานจอดรถ
อ่าร้านจอดรถเก่านี่ออกนี่
จ้ะ
ตัวนี้ อาจจะเป็นคืออนาคตตรงเนี้ยจะเป็นร้านเบียร์ในตรงนี้
อ๋อข้างนอกสิเฮ็ดคันเดี๋ยวสิเปิดเป็นร้านเบียร์
ร้านเบียร์ยังเป็นคืนยังไง
อืม
อืมตรงต่อไป
ตรงนี้เดี๋ยวต่อไปเพิ่นสิเฮ็ดเป็นลานเบียร์เด้อจ้ะ แล้วก็ชมวิว ยามแลงเป็นตาบรรยากาศดีๆเนาะตรงนี้เนาะ
มันแรง จริงๆตรงนี้คือจะเป็นร้านจอดรถ
ลานจอดรถอยู่ข้างหน้า
อ่าเรื่องอะไร
อ้ายมาแล้วเด้อขอบคุณจ้า
ครับขอบคุณครับ
สำหรับมื้อนี้ไปก่อนเด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ฝาก Facebook Fanpage ลูกยายคา Family นำเด้อจ้า บ๊ายบาย ไป